มาแล้วนะคะมาแล้ว ชึบ เริ่มมีคนเข้ามาดูแล้วนะคะ2คนนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีวันหยุดนะคะวันนี้จะชวนสาวมา F นะคะมา F มา confirm นะคะออเดอร์เลยนะคะว่าใครจองไว้สั่งไว้นะคะช่วงวันหยุดนี่แหละนะคะก็ว่างๆก็มา F คอลลาเจนกันนะคะซึ่งล็อตนี้นะคะล็อตนี้ก็มีความพิเศษกว่าล็อตก่อนๆที่ผ่านมาด้วยความที่กระบอกเช็คของเรานะคะเปลี่ยนไปทุกล็อตนะคะสวัสดีค่ะคุณวาสนานะคะล็อตนี้ก็เป็นกระบอกเช็คหัวเพชรนะคะหรูหราหมาเห่ามากๆเลยเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงอย่างเรานะคะเหมาะสำหรับสาวๆที่แบบชอบนะคะชอบแบบความสวยงามนะคะก็จะมีคอลลาเจนนะคะบวกกระบอกเช็คแบบหัวเพชรนะคะหรูหราหมาเห่าพกไปไหนก็แบบหรูหราเลยนะคะก็ว่าแบบเฮ้ยสวยอะคือแบบ ติดรถไว้ติดกระเป๋าไว้พกไปที่ทำงานนะคะแล้วก็ถ้าใครมีลูกเด็กๆก็จะอยากได้เอาไปโรงเรียนนะคะ รอบนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ากระบอกเช็คของเราเป็นหัวเพชรนะคะ หัวเพชรมีให้สะสม4สีนะคะ4สี4ลาย4แบบแต่ละสีก็คนละลายด้วยนะคะแต่ละสีก็คนละลายด้วยนะคะมียูนิคอร์นมีคัพเค้กมีมงกุฎแล้วก็มีปราสาทเจ้าหญิงนะคะปราสาทเจ้าหญิงวันนี้ชวนสาวๆทานคอลลาเจนนะคะ ทานกับน้ำวิตามินดีกว่าจะได้สดชื่นนะ เอาน้ำวิตามินสีเหลืองแล้วกันนะคะสีเหลืองก็คือมีวิตามินซีสูงซึ่งวิตามินซีนะคะช่วยเร่งการดูดซึมคอลลาเจนได้อยู่แล้วแล้วที่สำคัญของเราก็ยังมีวิตามินซีอยู่แล้วด้วยนะคะ Colla Zinc plus C มีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็ zinc อยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากแบบเติมให้มันแบบรู้สึกสดชื่นรู้สึก fresh fresh มากกว่าการทานกับน้ำเปล่านะคะก็สามารถซื้อน้ำวิตามินต่างๆทุกยี่ห้อในท้องตลาดมากินได้น้ำผลไม้นมชากาแฟนะคะเครื่องดื่มร้อนเย็นได้หมดเลยนะคะเดี๋ยววันนี้กินกับ วิตาดีที่เป็นวิตามินซีนะคะวิตามินซีเดี๋ยวเลือกกระบอกก่อนกระบอกเช็ค เอาสีนี้ดีกว่าเพราะว่าสีนี้ล้างแล้วอันนี้ก็ล้างแล้วนะคะก็ล้างกระบอกเช็คแล้วแต่อันอื่นยังไม่ได้ล้างเลยนะคะอย่างเช่นอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะก็จะแบบดูสดใสนิดนึงนะคะก่อนรับประทานนะคะสาวๆก็เอายางออกก่อนนะคะเอายางออกแล้วก็ไปล้างกระบอกเช็คนะคะแล้วก็เอายางรองฝานะคะเพื่อไม่ให้มันรั่วนะคะไว้ในฝาอย่างนี้ยัดเข้าไปให้มันแบบให้ได้มุมนะคะแล้วก็หมุนนะคะหมุนเก็บแบบนี้นะคะ เสื้อขึ้นละ เดี๋ยววันนี้ทานกับน้ำนะคะ ซีวิตไม่ใช่สิวิตอเดวิตามินซี 100% นะคะกับคอลลาเจน Colla Zinc plus C ของเรานะคะเปิดกระปุกใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ กระปุกใหม่มีเปล่า อันนี้กระปุกใหม่เลยล่าสุดนะคะ เสื้อขึ้นอีกแล้ว นี่นะคะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่คอลลาเจนลงไปนะคะคอลลาเจน สวัสดีทั้งหมด 41 คนนะคะอย่าลืมมา ซื้อโปรโมชั่นที่แถมกระบอก shake ที่เป็นหัวเพชรนะคะซื้อ3แถม1บวกกระบอก shake 1,220 บาทเท่านั้นนะคะกระบอก shake หัวเพชรมีจำนวนจำกัดนะมีจำนวนจำกัดนะคะเปิดกระปุกใหม่ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอลูมิเนียมปิดไว้แบบนี้นะคะเหมือนกระปุกนมเด็กเนาะแล้วก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ข้างในจะมีช้อนตวงนะคะ
พ่อเปิดยิ้มแย้แป๊บตี
ข้างในจะมีช้อนตวงหยิบยากนิดนึงเพราะมันแน่นนะคะ
มาเปิดหน่อย
นี่นะคะ
พ่อเปิดยิ้มแย้
คอลลาเจนเปปไทด์แท้จากญี่ปุ่นเกรดพรีเมียมนะคะเกรดพรีเมียมเลยไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะไม่ทำให้สาวๆอ้วนนะคะนี่ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ1ช้อนก็ได้เพราะว่าน้ำวิตามินมันน้อยนิดนึง แต่ถ้าก็กินกับน้ำเปล่าก็จะใส่น้ำแบบเต็มขวดเลยนะคะจิบทั้งวันก็ได้นะคะนี่ กระบอกฝาเพชรนะคะ แบบนี้นะคะ ทิ้งไว้สักครู่เขาก็ละลายเข้าไปด้วยกันนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะรอบนี้พรีเมียมมากๆนะคะ นี่นะคะ กินกับน้ำวิตามินซีนะคะช่วยเร่งการดูดซึมคอลลาเจนนะคะช่วยปรับสภาพผิวให้กระจ่างใสนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกกินกับน้ำวิตามินก็ ของเรามีวิตามินซีอยู่แล้วนะคะช่วยในเรื่องการดูดซึมดีขึ้นกว่าคอลลาเจนทั่วไปอยู่แล้วนะคะเพราะว่าของเรามีวิตามินซีแล้วก็เป็น zinc ด้วย zinc ช่วยลดการอักเสบของสิวนะคะเมื่อวานเป็นสิวก็จะเริ่มยุบๆแล้วนะคะ ตอนนี้ช่วงบางคนหลายๆคนก็จะแพ้แบบแพ้แมสนะคะใส่แมสแล้วรู้สึกว่ามีสิวขึ้นนะคะก็ทานคอลลาเจนดูเนาะคะเป็นสิวที่แพ้สารผิวสิวต่างๆสิวฮอร์โมนสิวที่แพ้แบบ แพ้การระคายเคืองนะคะแนะนำให้ทานคอลลาซินพลัสซีเลยนะคะทานอยู่ค่ะทานดีจ้าผิวจะดูเรียบเนียนกระจ่างใสผิวลื่นผิวดูชุ่มชื้นอิ่มน้ำผิวไม่แห้งเหี่ยวนะคะแต่งหน้าติดทนนานรูขุมขนกระชับมีปัญหาเรื่องข้อเข่าต่างๆนะคะดีแน่นอนนะคะนี่ละลายหมดแล้วนะคะกับน้ำวิตามินนะคะ บางคนบอกว่าละลายช้าก็เขย่าแล้วก็รอทิ้งไว้สักครู่นะคะ เพราะว่า ให้มันเซ็ตตัวให้เขาผสมละลายไปด้วยกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ แล้วก็ถ้าทานกับน้ำดื่มที่เย็นๆจัดๆนะคะ ก็ รอให้เขาละลายแป๊บหนึ่งนะคะ ละลายหมดแน่นอนนะคะ แค่รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้สีอะไร สีส้มนะคะ เป็นคัพเค้ก หัวเพชรสีส้มคัพเค้ก หัวเพชรสีชมพู นะคะ หัวเพชรสีชมพู อะไรนะ ปราสาทเจ้าหญิง ใครชอบรูปม้ายูนิคอร์นก็หัวเพชรสีชมพูไอ้เมื่อกี้สีม่วงอ่ะสีม่วงปราสาทนี้สีชมพูนะคะ แล้วก็สีเหลืองเจ้าหญิงนะคะ ใครถูกโฉลกกับสีไหนนะคะ แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ โปรโมชั่นซื้อ3แถม1 3แถม1 3แบบนี้นะคะ อ่ะ3แบบนี้ แล้วก็แถมฟรีอีก1กระปุกนะคะ ไม่พอก็แถมกระบอกเช็คไปอีก1อัน นี่นะคะ แบบนี้นะคะอ่ะเรียงไปแบบนี้ ทั้งหมดนี้ 1,220 บาท มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครที่ลองคอลลาเจนมาหลายยี่ห้อแล้วไม่เห็นผลเลย เหมือนกินทิ้งกินขว้างนะคะ แนะนำเลยให้ทาน Colla Zinc plus C นะคะ สาวๆมั่นใจบอกต่อเยอะที่สุด แล้วก็การันตีด้วยยอดขายนะคะ ตอนนี้ทะลุทะลวงมากนะคะ2 ล้านกระปุกแล้วนะคะสำหรับสาวๆที่ติดตามอยู่นะคะ จะเห็นว่าของเราขายดีมาก เนื่องจากซื้อซ้ำแล้วก็ทานดีบอกต่อนะคะ ทานดีบอกต่อจริงๆเลยนะคะ ไม่คาวทานง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องแบบ กล้ำกลืนฝืนกินคอลลาเจนนะคะ เปิดกระปุกมาลองดมดูนะคะ ไม่คาวเลยนะคะ ยิ่งดื่มกับน้ำวิตามินยิ่งดื่มง่ายนะคะ ทานง่ายมากๆเลยนะคะ ทานง่ายนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะทำไมถึงบอกว่าเพื่อสุขภาพ สาวๆที่อายุมากขึ้นนะคะ30บวก หรือว่ามีลูกแล้วก็จะมีปัญหาผมหลุดร่วงนะคะ ข้อเข่าต่างๆนะคะ ปวดข้อปวดเข่านะคะ แนะนำให้ทานคอลลาเจนเลยนะคะ เพิ่มเขาเรียกว่ากาวเชื่อมต่อจุดต่างๆของร่างกาย แล้วก็เพิ่มอิลาสตินให้กับผิวคำว่าอิลาสตินก็คือเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวนะคะ ผิวจะไม่แห้งเหี่ยวนะคะ ผิวโดนแสงแดดก็จะไม่ดำไม่คล้ำเสียง่ายๆนะคะ ผิวของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ทนต่อมลภาวะต่างๆ สภาวะต่างๆ ทั้งฝุ่นทั้งแดด ทั้งความร้อนทั้งฝนนะคะ ละอองต่างๆนะคะ ไม่ จะทำร้ายผิวของเราค่อนข้างยากมากเลย เนื่องจากผิวของเราแข็งแรง แล้วก็มีอิลาสตินค่อนข้างเยอะนะคะ แนะนำให้ทานเลยนะคะสำหรับสาวๆที่ อยากลองนะคะ แล้วก็สำหรับสาวๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Colla Zinc plus C นะคะ อยากสะสมกระบอกเช็ครอบนี้นะคะ รีบเลยก่อนหมดนะคะ ก่อนหมดนะคะกระบอกเช็คหัวเพชรนะคะก่อนหมดช้าหมดอดของแถมนะคะก็จะแบบของแถมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะไม่กลับมาอีกแล้วก็เป็นกระบอกเช็คหัวเพชรนะคะสีม่วงกับสีเหลืองสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีชมพูกับสีส้มนะคะเนี่ยสีชมพูกับสีส้มนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าสั่งมาในเพจก็ได้นะคะระวังของปลอมของลอกเลียนแบบนะคะของที่แอบอ้างต่างๆว่าเป็นของแท้นะคะแล้วขายต่ำกว่าราคานะคะไม่มีมาตรฐานต่างๆไม่มีวันหมดอายุไม่มีบัตรตัวแทนนะคะไม่มี lot number นะคะข้างนอกเหมือนกันทุกอย่างนะคะแต่ข้างในรับรองไม่เหมือนกันแน่นอนไม่รู้เขาใส่อะไรไปให้ทานนะคะอย่าหลงเชื่ออย่าหลงเชื่อนะคะเพราะว่าของที่รับประทานเข้าไปในสู่ร่างกายแนะนำให้ซื้อกับบริษัทหรือว่าตัวแทนจำหน่ายที่มีบัตรตัวแทนแหล่งที่น่าเชื่อถือได้เท่านั้นนะคะอย่าคิดว่ามันเป็นของถูกแล้วแบบมันจะใช่นะคะมันไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าราคามันถูกกว่าราคาส่งของตัวแทนเยอะเลยนะคะถูกกว่าบริษัทที่ไปซื้อมาที่ไปผลิตมาด้วยซ้ำไปแบบถูกหลักร้อยเลยซึ่งเป็นไปไม่ได้นะคะคอลลาเจนของเรากระปุกหนึ่ง510 บาทนะคะซื้อ2แถม1 1,000 บาทตกเฉลี่ย333 บาทนะคะหรือใครชอบของแถมที่มีกระบอกเช็คด้วยให้ซื้อโปรโมชั่นตั้งแต่4กระปุกขึ้นไป3แถม1บวกกระบอกเช็คนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายอ๋อแล้วก็เดี๋ยวน้องใหม่ของเรานะคะแต่ตัวนี้เป็นหลอดเฉยๆนะเป็นหลอดเฉยๆนะคะ ไพรนมสด Cherchom กลับมาแล้วนะคะ comeback กลับมาแล้วนะคะด้วยโปรโมชั่นล็อตแรกของการเปิดตัวซื้อ2แถม1นะคะซื้อ2แถม1แถมในหลอดปริมาณเดียวกันนี่แหละ2แถม1นะคะเป็น body serum คำว่า body serum คือเข้มข้นมากเลยนะคะ มีสารประกอบสารต่างๆที่ทำให้ผิวกระจ่างใสผิวขาวผิวชั้นนอกนะคะทางคอลลาเจนได้ผิวชั้นในแล้วก็สู่ผิวชั้นนอกแต่ว่าผิวชั้นนอกต้องการบำรุงเพิ่มขึ้นก็แนะนำให้ทา body serum นะคะไพนมสดนะคะไพนมสดของ Cherchom นั่นเองนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะทาง่ายแล้วที่สำคัญหอมติดทนนานมากๆเลยเหมือนเราใช้น้ำหอมอะค่ะเหมือนเราใช้น้ำหอมเกรดพรีเมียมเลยนะคะเหมือนเราใช้น้ำหอม counter brand เลยนะคะก็โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะคะ580 บาทเท่านั้นนะคะซื้อ4แถม2ซื้อ10ซื้อ10แถม5แค่ล็อตแรกเท่านั้นนะคะ1หลอด290 บาทนะคะ1หลอด290 บาทขนาด100 กรัมนะคะซื้อ2แถม1นะคะตอนนี้เปิดจองแล้ววันจันทร์นี้พร้อมส่งเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์ให้ดูถึงเนื้อถึง feeling ในการทาอันนี้เป็นหลอดเปล่ามันไม่มีเนื้อ นะคะหลอดเปล่าที่เขาส่งมาให้ดูไม่ให้เช็ค ให้เช็คคุณภาพของหลอดนะคะหลอดสวยมากเลยหรูหราม้าเห่านะคะ สีทองนะคะเหมาะสำหรับสาวๆที่แบบ ชอบในความผิวขาว ผิวกระจ่างใส แล้วไม่ทำให้ผิวเหนอะหนะนะคะ ให้ผิวหอมลื่นด้วยนุ่มด้วยทาแล้วรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวจะดูลื่นๆนะคะ ซื้อ 2 แถม 1 นะคะ 580 บาท ส่งฟรีด้วยมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เปิดจองแล้วส่งวันจันทร์ที่ 7 นี้นะคะ หลังจากปิด 2 วันนะคะวันนี้บริษัทไม่ส่งของ แล้วก็วันจันทร์ก็หยุดไม่ส่งของแต่วันอังคารนะคะวันอังคารเราเริ่มส่งของแล้วนะคะ สามารถทักมาสั่งจองได้เลยนะคะ เปิดบิลเหมือนกันเปิดบิลเริ่มตั้งแต่ 10 หลอด 10 แถม 5 ได้บัตรตัวแทนมีบัตรตัวแทนมีกลุ่มตัวแทนนะคะ แล้วก็ถ้าเปิดบิล 10เอ้ยถ้าเปิดบิล 100 100 แถม 50 นะคะ 100 แถม 50ดูสิคุ้มมากๆเลย 100 แถม 50 แถมอะไรนะ แถมทองอีก 1 กรัมนะคะ แจกทองอีก 1 กรัมมูลค่า 2,000 กว่าบาทนะคะ ซื้อ 100 แถม 50 เปิดบิลนะคะ เปิดบิลใครที่เปิดบิลเยอะนิดเยอะนิดนึงก็จะได้ทองไปด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากลองเปิดบิลไปขายก่อนก็มีโปรโมชั่นนะคะ เปิดบิล 10 แถม 5 นะคะ 10 แถม 5 2,300 บาทตกหลอดละ 150 กว่าบาทเองนะคะ ตกหลอดละ 150 กว่าบาทเอง สามารถนำไปขายได้หลอดละ 290 หรือใครอยากลองนะคะ หลอดเดียวก็ได้ 290 แต่แนะนำโปรโมชั่นดีกว่าคุ้มนะคะ ซื้อ 2 แถม 1 นะคะ 580 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนที่มีเนื้อโลชั่นแล้วเดี๋ยวก็จะมาทาให้ดูนะคะ หอมมากๆใช้ดีจริงๆ การันตีได้เลยว่าทุกคนที่เอาไปใช้แล้วจะชอบ เพราะว่าตัวนี้เราทำมาเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้เคยเป็นแบบหลอดหลอดหัวปั๊มขวดหัวปั๊ม 3 ปีที่แล้วขายดีมากๆเลยเป็นหมื่นๆหลอดเลยนะคะ เรากลับมาทำอีกรอบนึง สูตรเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เพิ่มเติมนาโนไว้นะคะ นาโนไว้ก็คือสารสกัดจากอาบูตินนะคะ สารสกัดจากกูต้า สารสกัดจากวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ นอกจากเป็นไพลโสมนมสดแล้วก็จะมีสารสกัดจากอะบูติน กูต้า แล้วก็วิตามินซีเข้มข้นนะคะ ไปแล้วค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย